สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุลทุกท่านนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ The Angel Card Reading เช่นเดิมนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยต้องขออภัยมากๆนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เหมือนครั้งที่ผ่านมาที่ไปขออภัย <laughs> ชาวราศีกันมาแล้วนะคะ เนื่องจากว่าผู้อ่านไม่มีเวลาเลย ขออภัยแล้วก็น้อมรับผิดมากๆนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรามาดูกันนะคะ ยังไงก็จะพยายามทำคลิปนะคะ สัปดาห์หนึ่งให้ได้มากที่สุดนะคะ เท่าที่จะทำได้ด้วยสถานการณ์มันรัดตัวมากๆนะคะ เพื่อนๆนะ ก็ยังไงก็ฝากขออภัยแล้วก็ฝากติดตามกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดนะคะ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด นะคะ ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ นั่นเองสำหรับชาวราศีตุลหรือลัคนานะคะ ก็ดูได้เช่นกันนะคะ หากคุณมีลัคนาผูกดวงแล้วนะคะ อยู่ตรงกับราศีนี้นะคะ ก็สามารถดูได้เช่นกัน อ่า เบื้องต้นเลยนะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ของความรักนะคะ ของเดือนกรกฎาคมนะคะ ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆเราการที่เรามาดูไพ่ยิปซีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเจาะจงว่าเดือนนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ส่วนมากไพ่ยิปซีแล้วนะคะ มันสามารถบ่งบอกสถานการณ์ได้มากกว่า สอง เดือนอยู่แล้วนะคะ บางท่านอาจจะมีการเกณฑ์ที่แบบว่าลากยาวมาจนถึงต้นปีแล้วก็เป็นไปได้เช่นกันว่าบางสิ่งบางอย่างเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ผู้อ่านเชื่อว่าหลายๆราศีนะคะ ส่วนมากต้นๆปีเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่เหมือนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ มันจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักการเดินทางธุรกิจครอบครัวนะคะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นเกณฑ์การเริ่มต้น เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะโดดเด่นมากๆก็คือช่วงครึ่งปีหลัง เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าในทุกๆราศีตั้งแต่ครึ่งปีหลังไปเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่อนข้างสูงมากนะคะ บางท่านประสบความสำเร็จตั้งแต่ครึ่งปี ตั้งแต่ช่วงเดือนมิถุนายนเป็นต้นมานะคะ ก็มีนะคะ แต่อย่าลืมไปว่านะคะ ไพ่ที่ดีก็ไม่ดีเท่ากับการกระทำที่เราทำณปัจจุบันนะคะว่า เมื่อไพ่ออกมาดีแล้วนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องนั่งรอให้สิ่งสิ่งนั้นนะคะมาหาเรา เราจะต้องพยายามทำเพื่อให้สิ่งสิ่งนั้นเข้ามาหาเราเร็วมากขึ้นนะคะ ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากเราทำดีนะคะ ความดีหรือว่าสิ่งดีๆนั้นมันก็จะ เขาเรียกว่าเพิ่มพูนขึ้นมา แต่หากเราทำอะไรบางอย่างยังไม่เต็มที่ ทำอะไรยังไม่ดีเลย หรืออะไรเงี้ย มันก็จะไปตัดทอนสิ่งดีๆนั้นออกไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่ามองว่าไพ่ที่ดีมันก็จะจ้ำดีเสมอไป การกระทำเรามีส่วนสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดและพลังงานที่เรากำลังเป็นอยู่นะคะ ยังไงก็อยากเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ เรามาดูไพ่กันเลยนะคะ ไพ่ครั้งแรกของชาวราศีตุลนะคะ คุณได้ไพ่สองดาบ แสดงว่าชาวราศีตุลนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนมีคู่แล้วก็ตามนะคะ ไพ่ใบนี้ นั่นหมายความว่าคุณกำลังอยู่ในระหว่างเกณฑ์การตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ซึ่งแน่นอนในเรื่องของครั้งนี้เราดูในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของความรักคู่ครองนะคะ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลเนี่ยคุณกำลัง ตัดสินใจในการเลือกหรือในการพิจารณาคนรักของคุณ คู่ครองของคุณ หรือตัวคุณเองนั่นแหละ กำลัง กำลังคิดว่าจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่หรือเปล่า หรือตัดสินใจในการที่จะเดินกลับไปหาคนเก่า หรือให้คนเก่าเนี่ยมาหาคุณอยู่หรือเปล่านะคะ ทำไมต้องพูดแบบนี้นะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ คุณ เอ่อ เขาเรียกว่า พอไพ่ใบนี้ขึ้นน่ะ เหมือนคุณกำลังมีความลังเลน่ะ ลังเลที่จะมองว่า เอ๊ะ เราจะเดินหน้าหรือเราจะถอยหลัง หรือเราจะ จะให้โอกาสคนเก่าดีนะคะ หรือเราจะให้โอกาสคนใหม่ที่เขาจะเข้ามา เพราะว่าตัวคุณ ไม่ได้มีคนเข้ามาคนคนเดียว หรือคุณไม่ได้มีคนเก่าคนเดียวนะคะ ไม่ได้หมายความว่าคุณเจ้าชู้ประตูดิน หรือว่าไม่ได้หมายความว่าคุณหูมีใครหลายคนนะคะ เจ้าชู้ไม่ใช่นะ นั่นหมายความว่า ณ จุดจุดหนึ่งนะคะ คนเรามันจะมี คนเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ยค่ะ มากกว่าหนึ่งหรือสองคนในช่วงของจังหวะพร้อมๆกัน อาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีปัญหากับคนเก่าอยู่ก็ได้เนาะ คนเราบางทีอยู่เฉยๆก็มีคนเดินเข้ามาหาเราก็มีนะคะ เข้ามาจีบเราหรือเข้าทำมาเป็นทีท่าแบบว่าเอ๊ะพูดคุยเหมือนสนใจ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาสนใจเราจริงหรือเปล่านะคะ อะไรประมาณนี้ เหมือนมาทำให้จิตใจเราโลเล มันทำให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าตระหนักดูว่า เอ๊ะ เราจะคบเขาดีไหม หรือเขาชอบเราหรือเปล่า เอ๊ะ หรือเขา จริงใจกับเราหรือเปล่านะคะ มันทำให้ชาว คนโสดราศีตุลลัคนาตุลสำหรับเดือนกรกฎาคมเนี่ย คุณรู้สึกลังเลนะคะ คุณมีความไม่มั่นใจ มันทำให้คุณรู้สึกกับว่าคุณจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ เอาเป็นว่าผู้อ่านแนะนำแบบนี้นะ มันมีไพ่นะคะ ความรักหกถ้วยขึ้นมา มันมีอยู่สองกรณีก็คือ กรณีแรกนะคะ ผู้อ่านตีว่ามันเป็นในเรื่องของคนเก่าเข้ามานะคะ คนเก่าหมายความว่ายังไงนะคะ หมายความว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยคุยมาก่อน แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ มันไม่เดินหน้านะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่คุณ เคยชอบมาก่อนนะคะ แต่เขาอาจจะมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ตอนนั้นเขายังไม่โสดนะคะ พอตอนนี้คุณก็เหมือนกับว่าพอเขาโสดแล้ว คุณก็ยังไม่ลืมเขา คุณก็จะปล่อยให้เขาเนี่ยเออเหมือนก็แสดงความรู้สึกของคุณมากขึ้นเพื่อให้เขาเห็นก็เป็นไปได้นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ คนเก่าไม่ได้หมายความว่าคนรักคนเก่า หรือคนที่เลิกกันไปแล้วแตกหักความสัมพันธ์ไปแล้วนะคะ มันไม่มีความจำเป็นต้องเป็นแบบนั้นเสมอไป บางครั้งนะคะ เราก็ไม่สามารถที่จะ เปิดโอกาสให้คนที่เขาทำร้ายจิตใจของเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ยค่ะ กลับมาหาเราอีก เพราะว่า บางครั้งแก้วที่มันร้าวนะคะ มันยากซะเหลือเกินที่เราจะปะติดปะต่อมันให้มันเป็นเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าความรักครั้งเก่าหรือคนเก่าหรือคนเก่าๆกลับขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอะไรที่เป็นเสมือนเพื่อนก็ได้นะคะ เพื่อนเก่าของเรานะคะ หรือคนที่เราเคยคุยเคยดีลอะไรมาก่อน แล้วทีนี้พอมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยความสัมพันธ์ตรงนี้มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะสำหรับคนโสด คุณโสดเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจยังไงก็ได้ คุณมีเกณฑ์ที่จะคบใครก็ได้ เพื่อความสุขเพื่อชีวิตหรือเพื่ออ่าพลังงานดีๆของเราโดยที่ให้คนที่เขาเคยเป็นเป็นพลังงานลบๆของเราเนี่ยให้เขาเห็นซะว่าเราเดินหน้าได้เรา move on ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของไพ่หกถ้วยอีกเช่นหนึ่งก็คือมันเป็นความรักแบบเด็กๆ มันเป็นความรักแบบความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มันเป็นความรักที่ดีๆ น่ารักนะคะ ประมาณนี้นะคะ คุณจะเจอความรักที่คุณอาจจะไม่คาดฝันมาก่อนนะคะ คุณจะเจอคนที่เขามีความ เขาเรียกว่าทนุถนอมความรู้สึก เป็นคนที่เข้ามาแบบละมุนละไม เป็นคนที่เข้ามาหาคุณแบบให้ความเกรงใจ ให้ความนับถือ ให้ความ เขาเรียกว่าให้ความซื่อสัตย์กับตัวคุณจนคุณมองว่า เอ๊ะ เอ่อ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ คุณไม่กล้าที่จะคบกับเขา เพราะคุณมองว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่า อย่าลืมว่าชาวราศีตุลคุณเป็นคนธาตุลมนะคะ คุณเป็นแม่ธาตุนะคะ ความเป็นแม่ธาตุของคุณเนี่ยจะเป็นคนที่ มีความเร็วต่อความรู้สึก เป็นคนที่ทำอะไรไว จบไวนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าดิวดิวเลย ชอบก็คือดิวเลย หรือว่าคือลังเลได้ไม่นานนะเพื่อนๆ หากมองในเรื่องของธาตุลมเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นส่วนของมิถุน มิ มิถุนหรือเป็นคนกุมก็แล้วแต่ เขาก็ค่อนข้างที่จะช้ากว่าชาวราศีตุลเยอะนะคะ เพราะคุณเป็นแม่ธาตุลม เพราะฉะนั้นอะไรที่ความอ่อนไหวของคุณ ถึงแม้มันจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างเหมือนแบบอ่อนไหวนะคะ อารมณ์แปรปรวนหรือเป็นคนโรแมนติกชอบนั่นชอบนี่ก็ตาม แต่คุณรู้สึกว่าคุณจะตัดสินใจเร็วในการคบใครบางคนนะคะ แต่พอมาเจอคนคนนี้คุณรู้สึกเหมือนกับว่า คุณรู้สึกลังเลนะคะ ใจก็รู้สึกเหมือนแบบว่าอยากคบหานะ อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆนะคะ แต่จะบอกว่าไม่ตัวคุณก็เขาแหละ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีเป็นคนที่มีเจ้าเสน่ห์ทางวาจานะคะ ในเรื่องบุคลิกภาพหน้าตา ผู้อ่านมองว่าเชื่อทีหนังหนึ่งว่าชาวราศีตุลเป็นคนที่ มีบุคลิกภาพที่น่ารักเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่โดดเด่นนะคะ ด้วยชาวราศีธาตุลมเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าทรวดทรงองค์เอวหรือหุ่นนะคะ ค่อนข้างโอเค หรือแม้กระทั่งถ้าไม่เกี่ยวกับหุ่น คุณต้องเป็นคนที่มีความหน้าตาน่ารัก หรือเป็นคนที่พูดจาน่ารักอ่ะ มันทำให้คนรอบข้างของคุณอ่ะเข้าหาคุณได้ง่ายอะไรประมาณนี้เนาะ ด้วยความที่คุณเป็นคน friendly เข้ากับคนได้ง่ายด้วย เปิด เปิดเขาเรียกว่าเปิดวิสัยทัศน์ เปิดทัศนคติทำให้คนอื่นเขามองว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าหูยคนนี้น่าคบหาจังอะไรประมาณนี้ค่ะ มันทำให้คนที่เขา อ่าอยู่ใกล้ๆคุณหรือคนที่เขารู้จักคุณผ่านๆเนี่ยเขาหลงเสน่ห์ชาวราศีตุลนะคะ ต้องบอกว่าหลงเสน่ห์เพราะอะไร เพราะคุณได้ทั้งไพ่เจ็ดถ้วยได้ไพ่ทั้งไพ่ The Star เจ็ดเหรียญแล้วก็ไพ่ The World นะคะ ตรงนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างการันตีเลยว่าชาวราศีตุลคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะ มีชื่อเสียงในองค์กร มีชื่อเสียงในละแวกของคุณ มีชื่อเสียงในอ่า พื้นที่ที่คุณอยู่หรือว่าในที่ที่ต้องเป็นใครที่อาจจะเป็นโซเชียลของคุณเพื่อนของคุณกล่าวถึงคุณบ่อยๆ อย่างนี้ก็เป็นไปได้นะทำให้คนเขาอยากเข้าหาชาวราศีตุลค่อนข้างเยอะผู้อ่านมองว่าเดือนนี้ชาวราศีตุลเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์แต่ถามว่าจะเจอคู่ไหมต้องบอกว่าเป็นการที่เราเจอคนถูกใจนะคะต้องเรียกแบบนี้เป็นการที่คุณเจอคนถูกใจ ส่วนจะเป็นคู่ครองคนรักในอนาคตไหมนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณอยู่แล้วแหละในระดับหนึ่งเนาะคุณคุณมีเซนส์ในเรื่องของความรักอยู่แล้วสำหรับชาวราศีตุลนะคะแต่จะบอกว่ามันมีเกณฑ์การคนเก่ากลับคืนมามันมีเกณฑ์การที่คนที่มีอายุน้อยนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะหรือมันเป็นการที่คุณอาจจะเจอคนที่เขามีอายุที่เขาเรียกว่า มากกว่าคุณมากกว่าสิบปีหรือน้อยกว่าคุณเป็นสิบปีเป็นไปได้สูงมากนะคะต้องพูดแบบนี้แต่ต้องมีเกณฑ์บางสิ่งบางอย่างทำให้ชาวราศีตุลนี่แหละต้องตัดสินใจแน่ๆนะคะต้องบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์การได้เจอกันแล้วถูกคอนะคะชอบใจกันเลยนะคะต้องพูดแบบนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้สูงมากและเกณฑ์การตัดสินใจคบกัน นะคะต้องบอกว่าภายในอาทิตย์เดียวหรือเดือนเดียวผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลมีเกณฑ์การได้ตัดสินใจได้คบกับใครบางคนแน่ๆนะคะมีเกณฑ์การความสัมพันธ์คืบหน้าเกิดขึ้นนะคนโสดนะคุณไม่เหงาแน่นอนแต่จะต้องระวังคนที่เขาเข้ามาหาเราเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ความผูกมัดในชีวิตของเขาอาจจะยังไม่จบลงก็ได้นะคะเพราะว่าคุณได้ไพ่นะคะไพ่แปดดาบตรงนี้กับไพ่ The Star ผู้อ่านมองว่าตัวเขาเองจะจบความสัมพันธ์แล้วแหละแต่ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ยังอ่าไม่เขาเรียกว่ายังไม่จบดีอ่ะอาจจะหย่าหรืออาจจะเลิกร้างอาจจะเลิกรากับคนรักเก่าแต่ว่าเขาอาจจะเพิ่งเหมือนแบบควันอ่า เขาเรียกว่าควันยังไม่ยังไม่ยังไม่หายไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือยังมีความความคลุมเครือในชีวิตของเขาอยู่แต่ว่าผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลคุณเป็นคนฉลาดนะคะคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าใครเข้ามาในแง่ไหนมุมไหนมาหลอกหรือเปล่าจริงใจหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลคุณคุณรู้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูในไพ่ของ Archangel Power นะคะของผู้อ่านเองชอบมากนะคะ ไพ่ใบนี้จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ Message ข้อความว่าเขาอยากบอกอะไรนะคะไพ่แปดเหรียญนะคะไพ่คิงเหรียญนะคะไพ่หนึ่งต้องบอกว่าไพ่หนึ่งถ้วยต้องต้องร้องว้าวนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะตัวคุณเองจะเจอคนที่เขาเข้ามา support จะเจอคนที่เขาเข้ามามีเขาเรียกว่ามีบทบาทสำคัญในชีวิตของคุณมากๆนะคะคนนี้จะเข้ามาเป็น guideline ในชีวิตของคุณสูงมากชาวราศีตุลคุณมีเกณฑ์เจอคนรักจริงๆนะ คนถูกคอ คนถูกใจ คนที่เขาจะเข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาช่วยเหลือนะ อาจจะเกณฑ์เจอคนในที่ทำงานเดียวกัน หรือคนใกล้ๆกันกับคุณก็ได้ หรือคนที่แบบว่าเขาเรียกว่ามีเกณฑ์การได้ประสานบางสิ่งบางอย่างร่วมกัน ทำธุรกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ Ace อ่า ไพ่แปด อ่า แปดเหรียญตรงนี้ก็จะคล้ายๆไพ่แปดเหรียญตรงนี้นะคะ นั่นหมายความว่าตัวคุณเองเนี่ยก็คือเป็นคนที่มีคนเข้ามา support ในชีวิต หรือตัวคุณประสบความสำเร็จในชีวิตอยู่แล้ว แต่คุณก็มาเจอคนที่เขามี เขาเรียกมาเหนือคุณอีกอะเข้ามาช่วยเข้ามา support ต่างๆ มากมาย ยิ่งเป็นราชาหรือเป็น King Ariel แล้วก็หรือเป็นราชาเหรียญแล้วก็ King เหรียญต้องพูดอย่างนี้ King of Pentacles คือตัวเดียวกันนะคะ ไพ่ตัวนี้เป็นอะไรที่ ต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนที่เขาเรียกมีความโชคดีในเรื่องของคู่ครอง คุณจะเจอคนที่เขามี มหาอำนาจนะคะ ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ เขาต้องเป็น king เขาต้องเป็นราชานะคะ แต่หมายถึงว่าเขาเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องของทรัพย์สมบัติรูปพรรณสันฐาน หรือในเรื่องของการงานธุรกิจความมั่นคง และเขาคือหนึ่งถ้วยนะคะ คนที่เขาจะเข้ามาเขาเป็นหนึ่งถ้วย คนที่พร้อมที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ๆกับชาวราศีตุล คนที่เขาพร้อมจะให้ความรักแก่คุณ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลคุณเจอคนถูกใจแบบ เอาคุณอยู่อะ คือแบบคนนี้เข้ามาปุ๊บอะต้องบอกว่าเขาคือทุกสิ่งทุกอย่างให้กับชีวิตคุณนะ เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าหากคุณจะตัดสินใจ จะเลือกคนนี้เป็นคู่ครองมันก็ไม่แปลกนะ ยิ่งมีไพ่ The World อยู่ข้างๆแล้วนะคะ อย่างที่คุณเห็นนะคะ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีตุลคุณค่อนข้างมีความโชคดีนะคะ อีกไม่นานนะคะ หากมองในเรื่องเหรียญในเรื่องถ้วยนะคะ ในเรื่องของความเร็วว่าคุณจะเจอเมื่อไหร่ บางคนเจอแล้ว นะคะ บางคนเจอแล้วนะผู้อ่านมองแบบนี้บางคนคุณเจอแล้ว แต่คุณอาจจะยังไม่มั่นใจในเรื่องของความรู้สึก แต่หากคุณยังไม่เจอ ผู้อ่านมองว่าเนี่ยค่ะ ไม่เกินสิ้นปีนี้นะคะ ไม่ได้หมายความว่าไพ่ดูเดือนนี้แล้วก็จะเกิดขึ้นเดือนนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ พลังงานมันยังคุมได้นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นหากเรามีความเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในเรื่องความรักนะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณมีเกณฑ์การที่จะได้พบเจอสูงมากนะคะไพ่ The Strength นะคะ Two of Swords นะคะ แล้วก็ไพ่ Ace of Swords การเริ่มต้นใหม่ ต้องบอกว่ามาสูงมาก เกณฑ์การตัดสินใจ คุณจะเจอคนที่เขาเข้ามา อ่า control ความรู้สึก คุณต้องการคนที่เขาเข้ามา control ความรู้สึก และคุณก็จะเจอคนคนนี้เข้ามา control ความรู้สึกนะคะ ชาวราศีตุลคือไพ่ The Strength การตัดสินใจตรงนี้นะคะ ไพ่ Ace of Swords การเริ่มต้นใหม่ การที่เขามาพิชิตความรู้สึก คุณไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจแค่ไหนก็ตาม คุณจะแพ้คนคนนี้ นะคะ ฟันธงเลยค่ะ ต้องบอกว่ายังไงคุณก็ต้องเจอ ชาวราศีตุลคนโสด นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน การเริ่มต้นใหม่ของคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน จะเริ่มเกิดขึ้นนะคะ หากคุณมีข้อสงสัยความสงสัยเกี่ยวกับคนรักนะคะ มันจะเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มคลี่คลายนะคะ ความรู้สึกแบบที่มีความสงสัยตรงนั้นมันจะหายไป มันจะหมดไปนะคะ ตัวคุณเองอ่ะถามว่าจริงๆแล้วคุณรู้สึกลำบากใจไหมกับจุดๆนี้ผู้อ่านมองว่าคุณไม่ลำบากใจเลยนะคะ ไพ่สองดาบมันเป็นการตัดสินใจที่บ่งบอกเลยว่าคุณมองเห็นแล้วว่าสถานการณ์ตรงนี้มันเป็นยังไงนะคะ จะเป็นบวกหรือจะเป็นลบจะเป็นสิ่งร้ายหรือเป็นสิ่งที่แย่เป็นสิ่งที่ดีนะคะชาวราศีตุลคุณรู้อยู่แก่ใจว่าคุณจะอยู่ตรงนี้ แล้วคุณจะรู้สึกแย่หรือคุณจะรู้สึกดีหรือการที่คุณไปคุณจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขหรือเปล่าคุณรู้นะคะต้องบอกว่าคุณรู้อยู่แก่ใจแต่ถามว่าคุณจะเลือกเอาสิ่งที่มันเอ่อที่มันทำให้คุณมีความสุขไหมผู้อ่านมองว่าเหมือนคุณจะยอมอยู่ตรงนี้คุณรู้สึกมีความสุขมีความสุขกับการที่ได้รอใครบางคนมีความสุขกับการที่คุณได้อยู่ตรงนี้เพื่อใครสักคนถึงแม้บางครั้งมันจะรู้สึกเจ็บปวดมันจะรู้สึกไม่ค่อยโอเคแต่คุณมองว่าตรงนี้เป็นสิ่งที่ อ่ามันเป็นอารมณ์ที่ต้องเรียกว่า เป็นอารมณ์ที่อยากมัดอยากผูกมัดตัวเองอะนะคะเป็นอารมณ์ของการรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่คุณมองว่าที่คุณเชื่อว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะดีขึ้นนะคะคนคนนี้คือคนที่ใช่คุณมองอย่างนั้นน่ะแล้วเขาคือคนที่ถึงแม้เขาจะไม่ชัดเจนกับคุณนะคะด้วยด้วยความที่มีไพ่อ่าหก หกไม้เท้านะคะเจ็ดแล้วก็อ่าโทษโทษค่ะอ่าหกถ้วยแล้วก็เจ็ดถ้วยมันเป็นความรักที่เหมือนกับว่า อ่าเขาเรียกว่ามันเป็นมันเป็นการเฝ้ารอคอยความรักนะคะจากคนรักอะถึงแม้มันจะมีความไม่ชัดเจนนะคะสองไพ่นะคะเรียงกันแบบนี้แต่คุณมองว่าณวันวันหนึ่งคุณจะได้สิ่งสิ่งนั้นกลับจากคนนี้ ยังไงผู้อ่านมองว่าก็อยากให้เป็นกำลังใจให้นะมันไม่ได้มีไพ่เสียว่าคนคนนั้นของคุณจะมีใครอ่ะมันไม่ได้มีไพ่เสียว่าคนคนนั้นเขาจะเอ่อ มีคนรักหรือมีใครอยู่แล้วอ่ะอาจจะด้วยระยะทางระยะห่างนะคะหรือในเรื่องของอ่าอ่าความเขาเรียกว่าความไม่เหมือนกันหรือการอยู่ไกลกันก็ได้นะคะทำให้ไม่สามารถที่จะเดินทางมาเจอกันได้หรือเปล่านะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะไพ่ The Chariot เกณฑ์การเจอกันมีนะสำหรับชาวราศีตุลค่ะคุณกำลังรอคอยความรักคนรักคุณอยู่ Change Your Life เนี่ยต้องบอกว่า คุณได้ไพ่ใหญ่สามใบเลยนะคะ The Chariot Change Your Life นะคะ The Emperor รอเถอะค่ะหากการรอคอยครั้งนี้มันคือสิ่งที่คุ้มค่าสำหรับสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล นะคะ ต้องบอกว่า The Chariot ไพ่ใบนี้คุณกำลังรอคอยใครบางคนที่จะเดินร่วมทางด้วยกันที่จะเดินไปพิชิตความฝันด้วยกันหรือจะเดินทางไปด้านหน้าด้วยกัน Change your life นะคะบางสิ่งบางอย่างมันจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณกระทันหันกันที่คุณกำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างมันกำลังจะเกิดขึ้นมันกำลังจะกลับคืนมาสู่ชีวิตของคุณการรอคอยของคุณมันจะเกิดความคุ้มค่าไพ่ The Emperor นะคะหากคุณมีแฟนผู้อ่านมองว่าหากคนคนนี้ไม่ใช่นักธุรกิจก็ต้องเป็นชาวต่างชาตินะคะที่คุณจะได้เจอนะคะเป็นชาวต่างชาติหรือเป็นข้าราชการนะคะก็เป็นไปได้หมดนะคะคุณมีเกณฑ์ที่จะเจอนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายผู้อ่านมองว่ายังไงตัวคุณก็ต้องได้เจอคนที่เขามีความเพียบพร้อมทางด้าน เขาเรียกว่าคุณวุฒิวัยวุฒิแล้วก็ในเรื่องของทรัพย์สมบัติหรือในเรื่องของ เขาเรียกว่าความพร้อมในชีวิตแล้วอะที่เขาไม่ไม่ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่มีอะไรลำบากแล้วอะคุณผู้ชายจะเจอผู้หญิงคนแบบเนี้ยคนที่เขาแบบว่าพร้อมเดินเคียงข้างไปกับคุณโดยที่ไม่มีความรู้สึกแบบ ต้องมาไฟท์อะไรกันมากมายแล้วอ่ะ คือเขามีทุกอย่างแล้ว ชาวราศีตุลผู้อ่านก็เชื่อว่าตัวคุณเองก็น่าจะเป็นคนที่สามารถไฟท์ไปกับเขาได้นะคะ ถึงแม้ตัวคุณจะเขาเรียกว่าเป็นคนที่ถ้าเจอคนที่เหนือกว่าคุณผู้อ่านมองว่ายังไงตัวคุณเองก็ยังสามารถยืนหยัดคู่กับเขาได้นะคะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจและเชื่อใจตัวเองสูง เป็นคนที่มีความมั่นใจตัวเองค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าไม่แพ้เขาเหมือนกันนะคะ ไพ่สามใบนี้นะคะ Four of Wands นะคะ หรือว่า Seven of Wands หรือว่า Queen of Coins นะคะ ไพ่สามใบนี้นะคะ สี่ไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า การเดินหน้านะคะ การเจอคนรัก การเจอคนที่มีความเท่าเทียมกันกับคุณ การเจอคนที่เขามีความรู้สึกเดียวกัน หรือราชินีถือเหรียญตรงนี้ การที่คุณเจอคนที่ใช่ เจอคนที่เขามี เขาเรียกว่ามีความรู้สึกเดียวกัน เจอคนที่เขามีความมั่นคงในความรู้สึกนะคะ ผู้หญิงคนนี้ราชินีถือเหรียญคนนี้เขาค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของความรู้สึกนะคะ และเขาเป็นคนที่สามารถ support และดูแลคุณได้นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นผู้ชายค่ะ ผู้หญิง support ผู้ชายเดี๋ยวนี้มีเยอะแยะนะคะ นั่นแสดงว่าเราต้องเจอคนที่เรารักและก็ต้องการดูแลจริงๆนะ เขาถึงจะดูแลคุณนะคะ ต้องเป็นแบบนี้นะ ยังไงซะ คนที่ ชาวราศีตุล คนที่มีความ เขาเรียกว่า มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ยังไงซะคนที่คุณรอคอย คนนี้ยังไงเขาก็ต้อง เขาจะยังไงอ่ะ เขาจะแสดงความรู้สึกที่ดีต่อคุณอ่ะ ยังไงการ การที่คุณรอคอยมันไม่เสีย มันไม่เสียเวลาไปค่ะ คนคนนี้เขาจะเข้ามา support ในชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ เขาจะเข้ามาเป็นคนที่เขาเรียกว่าให้เวลาเขาหน่อย เขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณนะนะคะ ก็ไม่แปลกใจหากคุณตัดสินใจว่าคุณจะไม่เดินออกไปจากชีวิตของเขา หรือคุณจะไม่เขาเรียกว่าจบความสัมพันธ์ตรงนี้ ถึงแม้ความสัมพันธ์มันยังมีความคลุมเครืออยู่แต่ผู้อ่านมองว่ามันจะเริ่มชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ในหลายๆอย่างเขาจะเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณรู้สึกกับว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยเขาอยู่นะคะ เขาเห็นและเขารู้สึกประทับใจและเขาจะเข้ามาตอบแทนในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างกับเวลาที่คุณเสียไปกับสิ่งที่ให้มันคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณรอคอยให้มากที่สุดคุณผู้อ่านมองแบบนี้นะสำหรับชาวราศีตุล คนมีคู่นะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณตัดสินใจที่จะเริ่มต้นสัมพันธ์ความรัก ถึงแม้จะไม่ถึงกับว่าเป็นเกณฑ์แต่งงาน แต่ผู้อ่านมองว่าเกณฑ์การเริ่มต้นไปอยู่ด้วยกัน เกณฑ์การเริ่มต้นคบหากันแบบจริงจังนะคะ บางคนคบหาดูใจกันแบบว่ายังไม่เปิดเผยเนี่ยอาจจะเรียกว่าหนึ่งปีผ่านไปแล้วคบกันมาแล้วยังไม่ได้เรียกว่าแฟนสักที คุณอาจจะเป็นการที่คุณกำลังตัดสินใจที่จะให้คนคนนี้เป็นคนรักหรือเป็นแฟนของคุณนะนะคะ เกณฑ์การเริ่มต้นการย้ายมาอยู่ด้วยกันมีนะคะสำหรับชาวราศีตุล เพราะคุณได้ไพ่หกถ้วยนะคะ ได้ไพ่ The World นะคะ ได้ไพ่เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญตรงนี้ไพ่สองเหรียญตรงนี้เหมือนว่าตัวคุณและเขาเนี่ยมีการเก็บเงินร่วมกัน มีการทำอะไรบางสิ่งร่วมกันแล้วกำลังจะย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ อาจจะอยู่กันก่อนแต่ง หรืออาจจะอยู่ด้วยกันก่อนที่จะเขาเรียกว่าซื้อทรัพย์สินอยู่ด้วยกันก่อน แล้วก็ค่อยไปจดทะเบียนแต่งงานทีหลังนะคะ อะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ หรือการเริ่มต้นใหม่การตัดสินใจครั้งนี้อาจจะเป็นการที่การที่คุณและเขาเนี่ยวางแผนชีวิตใหม่ก็เลยต้องตัดสินใจอย่างเช่น อาจจะมีในเรื่องของธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะมีในเรื่องของทรัพย์สินเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณก็เลยต้องตัดสินใจตรงนี้นะคะ เพื่อให้ชีวิตของคุณและเขามีความมั่นคง ผู้อ่านเชื่อว่านะคะ คนที่มีคู่นะชาวราศีตุล คุณมีเกณฑ์การที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าวางแผนร่วมกันในการซื้อทรัพย์สินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเป็น คอนโดนะคะ หรือเป็นในเรื่องของการวางแผนทำธุรกิจนะคะ คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นนะ บางคนอาจจะมีเกณฑ์การย้ายความสัมพันธ์แบบนี้ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยนะคะ ในบ้านหลังเดียวกัน คอนโดหลังเดียวกัน คือเป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์นะตัดสินใจย้ายไปอยู่ด้วยกันนะคะ มีเกณฑ์สูงมากนะคะ นะคะ ตรงนี้เป็นเจ็ดถ้วยนะคะ สำหรับชาวราศี ชาวราศีตุลนะคะ เก้าเหรียญนะคะ หรือ Nine of Ariel นะคะ หรือหกไม้อ่าหกดาบนะคะ หรือ Six of Michael ตรงนี้นะคะ ไพ่สามใบเนี้ยบ่งบอกถึงการที่คุณและเขากำลังตัดสินใจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ กับคนรัก ผู้อ่านมองว่ายิ่งเก้าเหรียญออกมาตรงนี้ก็ไม่ต่างกับตัวนี้ ผู้อ่านมองว่ายังไงคุณก็น่าจะมีเกณฑ์การซื้อทรัพย์สินร่วมกันน่ะ นะคะ การวางแผนซื้อทรัพย์สินร่วมกัน การที่คุณเขาเรียกว่ามองหา ธุรกิจที่จะทำร่วมกันนะคะ หรือการที่คุณกำลังจะเดินทางวางแผนทำอะไรบางสิ่งบางอย่างร่วมกันนะกับคนรักนะต้องมีเกณฑ์ตรงนี้ขึ้นมาเกิดขึ้นนะอาจจะเป็นการเริ่มต้นเหมือนกับว่า เพื่อวางแผนชีวิตในอนาคตที่จะแต่งงานหรือการที่จะมีลูกหรือเปล่านะคะสำหรับชาวราศีตุลเนาะ เป็นไปได้เช่นกัน ต้องขออภัยนะคะ หากเมื่อกี้พูดในเรื่องของราศีกันนะคะ เหมือนเพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งผ่านไปผู้อ่านเลยมองว่ามันอาจจะมีการสับสนบ้างนะคะ ต้องขออภัยมากๆนะคะ อันนี้เป็นไพ่ตัวทัชสโตนของผู้อ่านนะคะ ชอบมากเช่นกันนะคะ ไพ่ค่อนข้างสวยนะคะ ไพ่สามดาบตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่า ก่อนจะตัดสินใจอะไรนะคะ ไพ่จะบอกว่าอยากให้ใจเย็นๆนะคะ ไม่อยากให้รีบร้อน บางทีบางอย่างเราอาจจะตัดสินใจเร็วเกินไป มันอาจจะมีเกณฑ์การ เขาเรียกว่า เรายังไม่มั่นใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง เราต้องปรึกษาคนรัก ต้องปรึกษาคนรอบข้างให้ดีๆ มันอาจจะมีเกณฑ์การเสียเงินก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์การทำให้ทะเลาะกันก็ได้นะคะ ตรงนี้ไพ่เจ็ดถ้วยตรงนี้ก็เหมือนกับไพ่ใบนี้ค่ะ เจ็ดถ้วย เกณฑ์การทำธุรกิจใหม่ๆ การเลือกเลือกว่าเราจะทำอะไรให้กับครอบครัว หรือว่าเลือกที่จะทำธุรกิจตัวไหนที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรืออันนี้ตรงนี้จะเป็นเป็นไพ่ ราชาถือถ้วย ผู้อ่านมองว่าการที่ชาวราศีตุลคุณเลือกคู่ครองของคุณ คุณค่อนข้างมีความมั่นใจมากนะคะ ที่จะให้คนนี้เป็นคนรักคู่ครอง โดยเฉพาะคุณผู้หญิงนะคะ ไพ่ราชาถือถ้วยตรงนี้ คนนี้เขาเป็นคนใจดี คนนี้เขาเป็นคนที่มีคุณลักษณะที่ค่อนข้างสามารถเข้ากับครอบครัวคุณได้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ดูแลคุณเป็นพ่อบ้าน คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ เพราะฉะนั้นคุณตัดสินใจเลยค่ะ คนนี้คือคนที่ใช่สำหรับคุณนะ ถ้าใครเจออาราชาถือถ้วย ตรงนี้ต้องบอกว่าคุณเลือกคนไม่ผิดคนนี้เขาเป็นคนที่อาจจะดีกว่าราชาดาบ จะดีกว่าราชาเหรียญตรงที่ว่าเขาเป็นคนที่อบอุ่น เป็นได้ทั้งเพื่อน เป็นได้ทั้งแฟน เป็นได้ทั้งคนรัก เป็นได้ทั้งพ่อ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเรานะคะ ต้องพูดแบบนี้ ถ้าผู้ชายได้เจอราชินีถ้วยก็เหมือนกันค่ะ เป็นแม่บ้าน เป็นคนดูแลเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องบอกว่าคุณเจอคนดีนะคะ ชาวราศีตุลไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงผู้ชาย หากคุณกำลังจะตัดสินใจลงหลักปักฐานกับใครต้องบอกว่าคุณเจอคนที่ใช่นะคะ ผู้อ่านขอแสดงความดีใจด้วย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับให้สำหรับชาวราศีตุล ให้คุณเจอคนรักที่ดี เจอคู่ครองที่ดีตัดสินใจร่วมกัน แล้วก็จบปัญหาต่างๆนะคะ เดินหน้าร่วมกันนะคะ เพื่อผ่าฝ่าฝ่าฟันวิกฤตแบบนี้ไปด้วยกันนะคะ เราไม่ทิ้งกันนะคะ ยังไงก็ผู้อ่านฝากเป็นกำลังใจฝากกด subscribe กับผู้อ่านด้วยนะคะ ก็ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ เบื้องต้นก็ต้องขออภัยเช่นเดิมเลยที่ช้าแบบนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ